ดูรูปนี้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยสวยอยู่นะ
จับปะ
ไม่อะว่านี่ดูนี่ดีกว่า <laughs> ไม่กูเปิด
เออใช่คุณเทนหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะพี่จูนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โห พี่หน้าเด็กกว่าที่คิดอีกนะครับเนี่ย เพิ่งจบเหรอครับ
อ๋อเปล่าค่ะเราปีสอง
ฮะ ปีสอง อยู่มไหนคณะอะไรครับเนี่ย
เราเภสัชจุฬาค่ะ
อ๋อพวกพี่ก็เรียนจุฬาเหมือนกัน พี่อยู่ปีสามนิตินะ
เออเราทันตะปีสามนะ
งั้นเราเริ่มถ่ายกันเลยไหมคะ อืม เพนอยากลองถ่ายแบบยิ้มกว้างๆดูปะ
ยังไงหรอ
เปล่าคือเราแค่คิดว่าตอนเพนยิ้มอ่ะมัน แอบดูเก่งๆนิดนึงอ่ะ
จริงปะ
แต่ก็ ไม่แปลกหรอกมั้ง คนเรายิ้ม ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขเสมอไปนี่เนาะ แล้วรู้ปะ ว่าทำไมคนถึงชอบมาถ่ายรูปที่สวนร้อย
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาบอกว่าหญ้าที่นี่อ่ะนุ่มกว่าที่อื่น
เฮ้ยมันจะแบบนั้นไปได้ยังไง บ้าจริงปะ เฮ้ยนี่แกล้งกันเหรอ
สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
จะขึ้นคลินิกและ ขอเซตพรีคลินิกเซตสุดท้าย ปล.คุณเขาไม่อยากให้แท็ก แต่แฟนถ่ายรูปเก่ง มันก็ต้องอวดหน่อยป่ะ รูปสุดท้ายเนี่ยขอยกเว้นนะ <laughs>